อยู่ด้านไหน
เรียบร้อยครับแล้วทีนี้เราจะ
ตัวเปิดอยู่ด้านไหน
ด้านซ้ายมือจะเป็นตัวตัวสั่งปิดครับตัวนี้ ตัวนี้จะสั่งปิดนะครับ
ขึ้นสูงอ่ะ
ประตูสแตนเลสสองตันครับ แต่ถ้าเกิดคำนวณจากความหนาสแตนเลสผมว่าน่าจะได้สองตันกว่าๆอยู่แต่ตัวมอเตอร์นี่สองตันขับขับได้ อ่ามีระบบ slow ก่อนปิด การชนระยะห่าง ระยะห่าง ระยะห่างโอเคโอเคติดเบรก โอเคครับเปิดนะครับเปิดจะเป็นปุ่มขวามือ สั่งงาน ประตูนี้ยาวหกเมตรสแตนเลส สารทึบ สามศูนย์สี่ ชะลอก่อน ถึงแม่เหล็ก โอเคจบสวยครับสวัสดีครับ